โอเคนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอกวัสนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนใส่ปกคลิปนะครับล่าสุดของ สองพันยี่สิบ นะครับผมโอเคเราจะใช้แอปอะไรยังไงไปดูกันครับโอเคครับผมขั้นแรกนะครับเราก็กดเข้าไปที่ Play Store กดเข้าไปแล้วเราก็กดพิมพ์ไปว่า Google เฮ้ยไม่สิ ยูทูป ครับกดเข้าไปเลยพิมพ์เข้าไปเลยแล้วนี่ครับ YouTube Studio กดเข้าไปผมเชื่อนะครับว่าคนทำ ยูทูป หลายๆคนนะครับก็คือมีแอปนี้ติดเครื่องอยู่แล้วนะครับก็คือดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปเลยเออแล้วมันเหมือนกันเหรอวะเออเนาะ <laughs> โอเคเนาะพอได้แล้วก็เปิดไปกดเปิดไปแล้วก็รอรอรอโอเคครับมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะก็คือแบบเราล็อกอินกับอีเมลเราไปเรียบร้อยเนาะโอเคนะวิธีใส่ก็คือเราเลือกมาคลิปที่เราจะใส่ครับกดไปคลิกไปเนาะแล้วก็กดไปที่รูปดินสอขวามือบนครับโอเคนะกดเข้าไปแล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับแบบไม่ได้นานเนาะแล้วเราก็กดไปที่นี่ครับรูปดินสอด้านซ้ายเนาะกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เปลี่ยนครับผมตรงนี้โอเคเราก็คลิกเข้าไปโอเคเนาะแล้วเราก็แบบหารูปที่เราจะใส่เลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอารูปรูปนี้เนาะคลิกเข้าไปนี่มันก็จะขึ้นประมาณนี้แล้วเราก็กดเลือกเลือกตรงนี้ครับเราคลิกไปโอเคแค่นี้ก็ได้แล้วครับแล้วเราก็กดบันทึกครับคลิกบันทึกไปหนึ่งที่แล้วก็รอมันโหลดให้แป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับเห็นปะแค่นี้ง่ายๆครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าทำปกคลิปยังไงนะครับขนาดอะไรยังไงให้มันเท่ากับแบบปกของ ยูทูบ นะครับก็โปรดติดตามเอ่อแบบ อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาลงไว้ให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยบาย